ตำบลไกรนอกให้ความสำคัญกับการรองรับสังคมสูงวัย ด้วยการสร้างเมืองที่เป็นมิตรกับผู้สูงอายุ ตำบลของเรามีจำนวนผู้สูงอายุสูงถึงร้อยละ สามสิบสองจุดสามหนึ่ง ของจำนวนประชากร เรื่องการดูแลผู้สูงอายุ เราเน้นดูแลเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นการร่วมมือการทำกิจกรรมร่วมกัน รวมทั้งภาคชุมชน หน่วยงานราชการ แกนนำชุมชน ท้องถิ่นท้องที่ การพัฒนาคุณภาพชีวิตชุมชนของผู้สูงอายุ เป็นการสร้างสังคมแห่งความเอื้ออาทร ดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ตามบริบทพื้นที่ของไกรนอก
พวกเรารู้หมอตำบลไกรนอกของเราอะ
เขามีอะไรกันบ้างแล้ว
ทำเรื่องเมืองเป็นมิตรกับผู้สูงอายุอะ
เออเดี๋ยวฉันจะเล่าให้พวกแกฟังเด้อ
อย่างนี้เลย
องค์ประกอบที่หนึ่งอาคารสถานที่และบริเวณภายนอก เอื้อต่อผู้สูงอายุ
หน่วยงานราชการและสถานบริการต่างต่างในพื้นที่มีทางลาดและราวจับที่เอื้อต่อผู้สูงอายุ มีที่จอดรถ มีห้องน้ำที่เอื้ออำนวยต่อผู้สูงอายุและผู้พิการในสถานที่ต่างต่าง มีพื้นที่สาธารณะและลานกิจกรรมให้ผู้สูงอายุได้ใช้ในการออกกำลังกาย ถนนในเขตพื้นที่ตำบลไกรนอก มีป้ายจราจรแจ้งเตือน และมีไฟส่องสว่างตลอดเส้นทาง
องค์ประกอบที่สอง ระบบขนส่ง และยานพาหนะ
มีบริการรถรับส่งสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการ เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางไปโรงพยาบาล
องค์ประกอบที่สาม ที่อยู่อาศัย
บริเวณบ้านมีพื้นที่สะอาดเหมาะสมสำหรับการดำเนินชีวิตของผู้สูงอายุ ส่งเสริมให้บ้านผู้สูงอายุมีห้องน้ำแบบราวจับ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุและถูกสุขลักษณะ มีการซ่อมแซมและปรับปรุงที่อยู่อาศัยของผู้สูงอายุให้มีความมั่นคง ปลอดภัย เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
องค์ประกอบที่สี่ การเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม
ผู้สูงอายุเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาเก็บขยะทุกศุกร์แรกของเดือน มีพื้นที่ให้ผู้สูงอายุได้ทำกิจกรรมในวันสำคัญต่าง ๆ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต เพิ่มทักษะตามความถนัดของผู้สูงอายุ
องค์ประกอบที่ ห้า การให้ความเคารพและการยอมรับ
สนับสนุนให้ผู้สูงอายุถ่ายทอดองค์ความรู้ ประสบการณ์ ความสามารถเฉพาะตัว ให้เป็นที่ยอมรับ ยกย่องในฐานะวิทยากรทั้งภายในชุมชนและนอกพื้นที่ตำบล
องค์ประกอบที่หก การมีส่วนร่วม ในฐานะพลเมืองและการจ้างงาน
มีการรวมกลุ่มของวัยเกษียณเพื่อทำกิจกรรมจิตอาสาในชุมชน สนับสนุนให้ผู้สูงอายุได้รับการจ้างงานตามความถนัด ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีรายได้ เห็นคุณค่าและความสำคัญในตนเอง ไม่เป็นภาระแก่ชุมชนและสังคม
องค์ประกอบที่เจ็ด การสื่อสารและการให้ข้อมูล
มีระบบสื่อสารให้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์แก่ผู้สูงอายุและประชาชนตำบลไกรนอก จัดตั้งกลุ่มไลน์สำหรับผู้สูงอายุ เพื่อให้ผู้สูงอายุได้รับข้อมูลข่าวสารอย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น
องค์ประกอบที่แปด บริการชุมชน และการบริการสุขภาพ
มีแกนนำจิตอาสาให้บริการผู้สูงอายุภายในชุมชน ผู้สูงอายุในชุมชนได้รับบริการการดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่องจากทีมสหวิชาชีพและกลุ่ม ซี จี ผู้สูงอายุสู่คุณค่า พัฒนาคุณภาพชีวิต ยึดหลักธรรมน้อมนำจิต เป็นกัลยาณมิตรกับทุกวัย